กูนักตั้งเก้าลูกเป็ด อย่าด่ากันแยม ให้ได้หลายเปรตโนตีแยมก็แล้ว ให้โนชิดชี้มิม ให้ตีงแยม ตึงกูอยู่กลางเหยียดแม่ เนี่ยก็ยายเหยียดแม่ สามสิบบาทไม่มีปัญญาซื้อกันรู้อย่างละเหยียดแม่ อยู่เฉยๆเหรอ บาท หวนไม่เลิก
อย่ารบกันไปลองเอ้ยดูเถอะ คนเรามีอะไรเคลียร์กันนะลองนะ พี่ลองนู้นกันอย่ารบนะไปลองนะ
กูเว้นกับมึงไงบ้ากว่าป้าตะเบกับมึงกูตบแยม
จีจี้มี เหยียดแม่
อ้าวมึงย้อยเจ้ยเจ้ย ให้ได้ติดดาเด็กเอาไปควังมันน่าเกลียด ลูกหล้านเยาวชนซื้อไปแล้ว
มันทำเรื่องคนแก่นี่กู อันนี้รูปนั่งหลงอย่าตื้อ เหยียดแม่
ใช่
พี่ลอง
เออ
พี่ลองเจอเพื่อนลอง
เจอเต็ง
ไอ้ยะร้อยมาพี่เต็ง ผมเจอได้ลง
อ๋อ มาแต่น้อย แล้วกูปลุโร
ฮีโร่โยบเรื่องไม่รู้จักเจอผม เต้นเจอเองเออเต้นเจอได้พี่ลอง
เจอนุ่ยนุ่ย
เออมัน ผมเจอได้หวะ
ยังไม่รอก
โยเมืองน้อยอะมึงเออเจอวันเมืองลืม
อ๋อ
บ้าก็จะได้รูปหรอกกู อันจะอมอยู่ พี่ลองเจอเองนะลองนะ
เออ
เราเป็นเกลือกันวะนี่ลอง
เกลือก้อย
เติ้นเป็นเกลือกับผมแหละบายใจเลยลงเออกว่าบ้าเนี่ยเลือดไปนี่ ผมรักเล่นตึนแล้วผมตกใจกว่าบ้านี่
มึงนี่เป็นเกลือกับกู
ครับ ไปเที่ยวบ้านผมมังนะลองผมอยู่น้ำน้อยนี่ ผมปลูกกี้ปลาอยู่ที่ปลาย ลงไปไม้ผมไอ้กี้ปลาท้องชอบ นะลองนะไอ้กี้ปลาล่วงท้องชอบเรามีไรเราแบ่งปันกันคือว่าล่วงเอากี้ปลาไปล่วงได้ปลาไปต้มไก่ ถึงผมวันไหนอยากต้มไก่ผมก็ไปจับไก่บ้านไปล่วงได้ท้องชอบ แล้วกับกี้ปลา
ถ้าพอเริ่มครอบคำคาดตุ้นให้กู ผมมาไกลครอบเรียบร้อยเลย มึงคิดแหล่ดีแต่เบา ว่ากี้ปลามึงเงินตัวเต่าดอย เออมึงกินแหล่ตีแหล่ตึงไก่ควรน้อยหนึ่งกิโล แต่มึงมาแหลก ไอ้ไรก็
ไก่มังเร็วกี้ปลามึง ไก่แล้วนัวไอ้น้ำเต้ากวักอยู่เนาะ น้ำเต้ากวักออกมาเป็นผู้ปลาเชื่อไก่
อ่า
ลองนะ
เออ ก็ได้อะกวางครูเป็นอาเจียมเปลี่ยนเลย
ไม่คนเราเปื่อนได้เรากวางว่าก็ย่อ ก็รบเรากวางว่าก็ดีกูไม่เกี่ยวเปื่อนได้แม่กูยกมือไหว้แล้วไม่ตายหายพุทธโบตีตายอันโบดอนเป็นนะ กูไม่เกี่ยวนี่จำใจไก่ได้เพราะกูกินว่าก็ย่อ
มึงไม่เข้าใจคำพูดที่กูพูดเลยเหรอวะไอ้น้อยไอ้เฮงซวยไอ้เซติน
ขอบคุณคำที่ว่าผมรวยมันตักชิ้น
ผมเปลี่ยนนัดแล้ว อันตะก็ด่าว่านู่นนุ่ยเหยียดแม่ก็กูกว้างไปนู่นนุ่ยท่วมเป็ดแต่ ไม่รวยปอนเนอะกู บ้ากรัง นู่นนุ่ยครับภาษาราชาศัพท์นี่ไม่รู้เลยเหรอ
ผมความรู้น้อยครับ
ได้เรียนหนังสือไหมนะ
เรียนครับ
เรียนโรงเรียนไหนอะ
โรงเรียน กลึงวิทยาคม
อะไรนะ
กลึงวิทยาการ พูดฮัด
อะไร วิทยาคาร
กับโรงเรียนกลึงวิทยาการสถานพิภพนพรัตน์ สงัดมณีที่สมอนจอนหรือไต
อ๋อเหรอครับเรียนกับใคร
พ่อกันนั่น
ผอนั้นนี่สอนดีไหม
สอนดีกับแต่ผมไม่ดีเอง เคยรบกันเจ้าได้ฆ่ากัน
ทำไมอ่ะ
พ่อนั่นแกยืนสอนผมตอนผมอยู่ปสาม แกยืนสอนนักเรียนในห้องจึงแก